Vlad and Niki.
คาเฟ่คาเฟ่
ฮะ ลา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 มาเลยจ้า ดูสิจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ
อ๋อ ขอพิซซ่าถาดหนึ่งได้ไหม
นะฮะ
โอเค
ได้เวลาทำพิซซ่าแล้ว โอเคทำแป้ง
ลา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 
เกือบเสร็จแล้วฮะ ใส่มะกอกมะเขือเทศผักแล้วก็เห็ด ใส่ชีสด้วยนะ เย้
มาลองชิมกันเลยนะ <laughs> หรอ นี่มันไม่ใช่พิซซ่าของจริงนี่นา
อุ้ย
อ๋อ งั้นเราก็มาทำพิซซ่าของจริงเลยดีมะ
ได้
ไปเร็วเข้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บูมหน่อย
เย้
จ้าดา วันนี้เราจะมาเข้าคลาสทำพิซซ่ากันเนอะ เอาล่ะล้างมือก่อนเลย
เรียบร้อย
วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากันนะจ๊ะ เย้
เย้
และวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ก็คือแป้ง เกลือ ยีสต์ น้ำ แล้วก็น้ำผึ้งจากนั้นเราก็มาทำซอส
จากนั้น
เอาละขั้นแรกเลยนะ เราจะต้องผสมแป้งเข้ากับเกลือ ยีสต์ผสมเข้ากับน้ำ แล้วก็น้ำผึ้ง จะต้องอร่อยแน่นอนเลยอ่ะ อ่าฮะ เฮ้ย ได้ไหม
ได้
โอเค แล้วอะไรต่อคะเอาทีนี้ก็โรยแป้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาแป้งที่เปียกเนี่ยลงไป แล้วก็ขยำนวดให้ทั่วเลย
สุดยอด
เอาล่ะได้ถาดพิซซ่ามาแล้ว <laughs> ดีไหมจ๊ะ ทีนี้ก็คลึงเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซอส ตามด้วยชีส
ผมทำซอสเสร็จแล้ว
แล้วก็ใส่ชีสจ้ะ
เรียบร้อยแล้วฮะ เย้ๆได้แล้ว
ยังไงก็รอ15 นาทีนะจ๊ะ น้องอยากจะทำลายไหนดีจ๊ะยูนิคอร์นไหมหรือว่าแตงโมดีอะฮะแตงโมกับปลาฉลามเหรอโอเค งั้นเราก็มาทำยูนิคอร์นกันเลยเนอะ หนูชอบไหมจ้ายูนิคอร์น
ครับครับ ผมอยากจะทำเป็นปลาฉลามอ่ะ แล้วก็ใส่ครีบมันนะ อ๋อ เสร็จแล้วครับ
พิซซ่าได้แล้วกินเลย <laughs>
ใหญ่
อร่อยไหมจ๊ะ
เหรอ
อร่อยมากเลยอ่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้ววิธีการทำพิซซ่าของจริง
ใช่ใช่ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ นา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 
นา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 
สวัสด
สวัสดี
ี
อาหารเช้าของเราอยู่ไหนไปหาแม่กัน
ได้
แม่ครับ
แม่ครับ
แม่ไม่อยู่
แม่ครับ
แม่ครับ
Okay.
นี่เด็กๆแม่จะนอน ผมอยากกินข้าว
ผมอยากกินข้าว
ไปทำอาหารเช้ากันเองเถอะได้ มาทำอาหารเช้ากันเลยได้ ทำน้ำผลไม้กันได้ฮยอยา ฮูยา ทาดา น้ำผลไม้ของผมอร่อยกว่า
ของ
พี่อร่อยกว่า อร่อย
หยุดหยุดก่อน
นี่ของแม่ อันนี้ของแม่
โอเคมาทำไข่กัน
ได้เวลาทำกาแฟแล้ว
Cool.
คุกกี้พี่อร่อยกว่า
ของผมอร่อยกว่า
อร่อย อร่อย
Okay.
น่ากินจัง เย้ อาหารเช้าพร้อมแล้ว หยุดหยุดหยุดนี่ของแม่นะ
ให้
แม่ครับ แม่ แม่
แม่
ตื่นเร็ว
ตื่นเร็ว
อ้าว ลูกๆมาทำอะไรกันที่นี่ เราทำอาหารเช้ามาให้แม่ครับ โห ขอบคุณนะเด็กๆว้าวอาหารเช้าของแม่ อร่อยจังขอบคุณนะ ใช่แม่มีของขวัญมาให้ด้วย เย้ นี่ของลูกวลาดิกนี่ของลูกนิกกี้ขอบคุณครับ
ว้าว
เจ๋งบรืน เย้เย้
อะไรนะ
โอ้เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก และนี่คือของแม่เอง ว้าวโดนัทน่ากิน ขอบคุณครับแม่ด้วยความยินดีขอบคุณสำหรับอาหารเช้านะ
ขอบคุณครับแม่ ครับ